เอาละ วันนี้ก็มาสุ่มกาชาแล้วนะไม่ต้องพูดท่าทำเพลงอะไรทั้งสิ้นอะไรนะ กับคุกกี้รสมะม่วงนะอ่าชื่อน่ากินซะจริงๆเลย เอาละครั้งแรกเราก็เอาดวงไปทิ้งกันตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โหว่าไงสามเกลอ น่าคือคุณนะเราอะ ข้ามไปเลยแล้วกัน ข้ามไปหมด โอเคครับผม เอาละสามมันตินะถามว่าทำไมมีน้อยก็ มีน้อยนะเออ ก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยเข้านานแล้วนะอะไรครับคลิปสั้นๆเนี่ยโอ้โหสองตัว มากันสองตัวอย่างงี้ครับมันดีโอ้ นี่นี่เอง ไม่คิดใจนะเลยเหรอ ว้าวมะม่วง ว่าข้ามไปดีกว่าแล้วกันเนาะ โอเคไม่มีอะไรครับผม ต่อเลยครับผม เริ่มไปเลยครับ เฮ้ย สามเกลอนี้ มาวะเฮ้ยตัวอะไรเออ ถามว่าถ้าถามว่าทำไมคลิปสั้นนะไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ามาไวไปไวนะ เดี๋ยวรู้กันฮะ อืม มาตัวแรกอะไรตัวอะไรตังก้าม มาทำไม ว่าไงพ่อมด ตังก้ามอีกแล้ว ว่าไง ว่าไงเบอร์รี่สตรอเบอรี่ เดวิล ฉันจะไม่เคยได้นายอู้มาแล้วมาแล้ว มา ว่าอะไร เพิ่งเคยมาจากนี้เหรอเดี๋ยวฉันจะนำทางให้เอง เฮ้ยเฮ้ยมาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะเฮ้ย ไม่ว่าใครต้องตกหลุมรักทิวทัศน์แห่งนี้เออลงเอง เฮ้ย ได้หินวิญญาณเฉย แต่ว่าถ้าไม่ใช่หินวิญญาณจะดีใจกว่านี้นะ นะตัวอะไรเจ้าหญิง โอเค หมดแล้วใช่ไหม นี่ผมงอกมาแล้วฮะ ไปต่อเนื่องครับผม โอ้ตัวเดียวด้วย ข้ามไปเลยฮะ ข้ามไป โอเค อืม ก็ตามนี้แล้วกันเนาะ นี่ซื้ออะไรได้บ้าง เอ่อผมว่าผมซื้อเจ้านี่สักห้าอันแล้วกันนะ ผมว่าสุ่มเล่นๆสักสิบครั้งอะไรแบบนี้เนาะ ว่าผมเองก็ต้องการ เอ่อเจ้าสิ่งที่มีเรียกว่า สมบัติเยอะๆเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีสมบัติดีๆใช้เลยนะ เอาละต่อไปก็ อืม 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 ไม่ได้อะไรเลยดี อย่างนั้นก็ได้มะม่วงมานะฮะ เนี่ยมะม่วง ตีแล้วบัฟใช่ไหม ไม่รู้ว่าบัฟแค่ตัวเดียวหรือเปล่าเนาะ โอเค ถือว่าได้มาก็ดีนะ ถึงจะไม่มีของปั้นกันเลยนะ ก็ไม่ค่อยได้เข้าสักเท่าไหร่แล้วเกมนี้นะ โอเคครับผมนะ คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ part ต่อไปนะ ไปแล้ว บายครับผม